นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปทุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปทุโมตโรสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันโตสัตตวาโหโกนาธมโนรนันชโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงคโว ติ